พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรเนี่ยเกิดขึ้นจาก ผู้ก่อตั้งก็คือท่านผู้ว่าชัยพรรัตนนาคะ ท่านมาเป็นผู้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่สิบเจ็ด แล้วก็ เห็นว่าตึกหลังนี้โดนปิดไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าอาคารราชินูอาคารที่เราใช้เป็นพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรนี่คืออาคารราชินูทิศ เดิมเราใช้เป็นโรงเรียนของผู้หญิงประจำมณฑลอุดร แต่หลังจากที่ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำเป็นสำนักงานเขตการศึกษาสำนักงานภาคการศึกษาเก้า ก็เลยทำให้ระบบการศึกษาของ อาคารหลังนี้ไม่ได้ใช้งานเขาก็มีสำนักงานเขตประถมศึกษาที่อยู่ติดกันฝั่งโน้น ตึกหลังนี้โดนปิดไม่ได้ใช้งานท่านผู้ว่าชัยพรก็เลยเกิดความคิดว่าอยากจะอนุรักษ์ตึกเก่าแก่หลังนี้ไว้เพื่อไว้เป็นสมบัติของลูกหลานชาวอุดรก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองอุดร ก็เลยรวบรวมข้าวของเครื่องใช้จากพ่อค้าคหบดีในเมืองอุดร เอามารวบรวมกันแล้วก็มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้น โดยวันแรกที่เปิดให้บริการประชาชนก็คือวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งในปีนั้นอุดรธานีฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี โดยเรานับจากวันก่อตั้งเมืองก็คือวันที่กรมหลวงประจักษ์เดินทางมาถึงบ้านเดื่อหมากแข้งก็คือ สิบแปด มกราคม สองสี่สามหก อุดรธานีในปีนั้นก็มีอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ท่านถือเป็นเลขมงคลก็เลยเอาเลขตัวนี้ มาเป็นวันก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เมืองอุดร
ค่ะ
หลังจากนั้นมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เลยมอบให้กับเทศบาลเป็นผู้ดูแล ซึ่งในปีนั้นก็จะเป็นท่านผู้ว่าจารึกปริญญาพล แล้วก็ทางเทศบาลก็จะเป็นท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีท่านนายกหันชัยทีฆธนานนท์เป็นผู้รับมอบ จากนั้นมาเทศบาลก็ดูแลเรื่อยมา จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดพวกเฟอร์นิเจอร์จัดแสดงด้านในเนี่ยเกิดพังลงมา ทางเทศบาลก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะมีการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เมืองอุดร โดยเรามีสโลแกน หรือคำขวัญที่ว่า เราจะปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรภายใต้สโลแกนที่ว่าอนุรักษ์แล้วก็พัฒนา อนุรักษ์ก็คือคงความเป็นอาคารราชินูทิศอาคารเก่าแก่ของชาวอุดร ส่วนพัฒนาก็คือเอารูปแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทซิตี้นีออนหรือบริษัทเซมเวิร์ก ซึ่งเขาจะมีคุณสราวุธเฮงสวัสดิ์หรือคุณนิ้วกลมเป็นที่ปรึกษาของทีมงานก็มาร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆของเมืองอุดรให้เกิดมีชีวิตขึ้นมา เราก็เลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นในช่วงปี ห้าเจ็ด หลังจากนั้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราก็เลยเปิดให้บริการประชาชนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราปิดปรับปรุงในวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองห้าหกหนึ่ง เราก็เปิดให้บริการประชาชนเรื่อยมา